ครับ วันนี้จะพาไปเลี้ยงแพะ สาวน้อยเลี้ยงแพะ
ไปตัวน้อย น้อย
ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย นี่ครับ บรรยากาศไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ไป เดี๋ยวหาไม้ก่อน เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะ เดี๋ยวหาไม้ก่อน ฮ้อน บ่ต้องไปดอก อยู่นี่ละ นาง ปิดไว้ ปิด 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 ปิดคอกนั่น <laughs> ไปแล้วครับ เดินไปแล้ว ไป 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 ไปกัน นู่น มันจะไปทางไหนนั่น เบิ่งเอา บรรยากาศ นู่นไปละ หญ้าเขียว ชะอม ตัวน้อย ตัวน้อยร้อง หลังจากฝนตกมั้ง โอ้ กิน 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 กินเลย ตอนนี้มีอยู่ 30 แม่ครับ รวมเบิดเลย <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ กินครับ เฮ้ย ชอบบรรยากาศ เบิ่งเขาสิพาไปไส พาไปทางไหนกันเนี่ย อยู่นี่ล่ะ สิไปไส ไปแล้ว ไปละ พู้น ลูก ไปทางใด ทางไหนน้อยเนาะ เลี้ยวไป ไป เลี้ยวไปแล้ว โค้งแล้ว ไป นี่ครับ ตามอย่างเดียว เราตามอย่างเดียวครับ ทำงานที่กรุงเทพฯ กลับมา ก็มาเบิ่งแพะเบิ่งหยังจั่งซี้แหละครับ นี่มาเลี้ยงแพะ วันที่ 18 ก็จะเดินทางกลับไปสู้ต่อ งานประจำ เนี่ยครับ อยากได้สัก 100 แม่ อนาคต ไอ้ลูกตัวนี้ นี่ตัวนี้ ไอ้หมัว ได้ 2 เดือน ตัวเบิ่มเลย โคตรเลยอะ โคตรชอบอะ ให้ลูกใหญ่มากอะ ก็หากินหญ้าหวายครับ หญ้าหวายตามท้องนา เหมือนวัว ตามไฮ่ตามนา ชอบบรรยากาศ จะไปร่ำไปไร เด็กๆ ฝนตกปีนี้ ฝนดี แม่เฒ่าแม่เก่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ลูก 2 เดือน ออกมาตั้ง 2 เดือน 2 เดือนนี่ใหญ่เท่ากันกับตัว 3 เดือนเหรอ นี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ 2 เดือน มาเบิ่งเดือน 8 เดือน 1 เดือนกับอีก 27 วัน นี่นะ นี่นะ ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ครับเนี่ย 1 เดือนกับอีก 21 วัน เบิ่งมันสิท่อแม่ครับ มันสิท่อแม่ตัวนี้แล้ว นี่ มันสิเท่าแม่เฒ่าตัวนี้แล้ว เนี่ย เนี่ย เบิ่งเนี่ย เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ออกมาก่อนนั้นอีกซ้ำ ออกมานี่ได้ 2 เดือนกว่า 2 เดือน อันนี้เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง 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 เดือนก็อีก 27 มื้อเนี่ย อันนี้ 2 เดือนก็สิ 3 เดือนแล้วเนี่ยตัวเนี้ย โคตรใหญ่เลยอะ เบิ่งเดือน ท่อกันเลย โอ้ย งามแท้ มักบ่ค่อย หากินเอา คอแดงๆ ก็มี คอขาวเบิดก็มี มีเบิดครับ ลัดไว้ก่อนบ่ให้มันไป มันสิไปสวนเขา ลัดไว้ ถ้าบ่มีสวนนี่ผมบ่ย่างออกมาเด้ครับ ถ้าบ่มีสวนเขานี่ปล่อยเลย ผมสิยืนเบิ่งอยู่บ้านพู้นแหละ เออ ปล่อยเลย ถ้าบ่มีสวนเนี่ย ยืนเบิ่งอยู่บ้านนี่ใจเย็นตึก แม่บอ พ่อมันนี่อยู่คอกป้า พู้นคอกพู้น พู้น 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 อันนี้มีแต่ตัวเมีย หากินเนี่ย นี่แหละครับ ชีวิตเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา หยุดสงกรานต์ หยุดเทศกาลก็ต้องกลับบ้าน ไปแล้ว โอ้ย ให้มันกิน นี่แหละครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ยุ่งอยู่กับงาน เฮาก็มาหยุดเอา มาเฮ็ดเอา มาเฮ็ดมาทำของเราบ้าง ทำให้เขา มันก็เป็นของเขา เราก็ทำอะไรที่มันเป็นของเราไว้บ้าง นี่แหละครับ ต่อไปสิขายแพะซื้องัว เก็บไปเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด <laughs> ถึงค่อยได้กลับมาอยู่บ้าน ชีวิตต้องสู้ นี่ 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 เห็นไหมครับนี่ งามบ่ สวยไหมครับ สวยไหม ตัวเนี้ย อ้าย ลอยน้ำไปเลยลูก อย่าไปย้าน แพะผมนี่บ่ย้านน้ำเด้ครับ หาหม่องลงอยู่ มันมีน้ำหน่อยหนึ่ง ไป ไป แม่ใหญ่ๆ นี่มี 11 แม่ วันนี้จะรวมกันกับแม่สาว สาวรุ่น สาวรุ่นนี่ นี่สาวรุ่นนี่วิ่งไปอยู่นี่ สาวรุ่นนี่ เป็น 30 แม่ 30 แม่พันธุ์แล้ว ใจอยากจะมี 100 แม่ จะใช้อีก ผมว่าปีนี้ถึงแน่ <laughs> ลูกตัวเล็กๆ ผมปล่อยออกมาเฉยๆ ปล่อยออกมาให้มันวิ่งมากับแม่มันบ้าง ฝากติดตามด้วยนะครับ เกษตรกรยุคใหม่ครับ หันมาเลี้ยงแพะ เลี้ยงวัว ฝากไว้นำแน่ ฟาร์มน้อยๆที่ตั้งอยู่อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านแก่นท้าว หมู่ 5 ตำบลบ้านแวง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ครับ ฝากไว้แน่ เดี๋ยวจะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับผม ชุดนี้ก็เริ่มออกมาเป็นคอแดงแล้ว เดี๋ยวจะเอาพ่อบอลูกเลือดสูงมาใส่อีก จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นเลือดสัก 70 ก็พอ ขายจะได้ขายแบบน้ำหนักดีนิดนึง คอยพัฒนาไป ด้วยแม่แองโก ครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ